ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างอ้อนเกี่ยวข้าวมาเสร็จ มาไว้ที่บ้านแล้วก็มานวดข้าวกับเด็กครับเนี่ย ฝึกเด็กนวดข้าวสองคน นี่ครับเด็กนวดข้าวอย่างนี้นะครับเนี่ย ดูนะครับ เออนี่เด็กสองคนเขากำลังนวดข้าวอยู่ คนหนึ่งมานั่งตรงนี้
หนูอยากหนูจะ
ครับ
หนูจะ
นี่ครับ
ข้าวด้วย
เอาตี นวดเลย วิธีนวดทำยังไงเอาไม้มาไปหาไม้มา เดี๋ยวอาจารย์จะหาให้นั่งเฉยๆอ่า ครับเด็กกำลังนวดข้าวอยู่พอดี ครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อ้าวตี นี่ เอาเนี่ยตีเออ ตีเลยนวดเลย ครับ นั่นแหละ
อันนี้เหมือนเป็น
ช่างอ้อนฝึกฝึกให้เด็ก
เป็นปืน
ให้เด็กนวดข้าวนะครับ คือการ อาจจะสาธิตให้ดู
อ้า
นี่ครับเพราะว่าผมฝึกลูกหลานให้มันรู้จักวิธีการนวดข้าวนี่ไม้ขอฉายครับนี่
อ้า
อันนี้เขาเรียกว่าไม้ขอฉาย
ฮ่าฮ่าหนูจะช่วย
ก็ทำอย่างนี้ตี ตีอย่างนี้
โอ้
เอาตีตีแรงๆอย่างนี้นี่
โอ้โห โคตรเลย
เอาโคตรเลยเอาตี
เดี๋ยวอย่า
เฮ้อไม่ใช่ตีไม้ตีแต่ข้าว เออนี่เป็นวิธีฝึกของช่างอ้อนฝึกให้เด็ก
อันนี้เหมือนเป็น
ให้เด็กนวดข้าว
ปูเหมือนเป็นปืนเลยน่ะ
ครับ ครับนี่ที่ขาวข้าวที่ช่างอ้อนไปเกี่ยวมาก็นวดอย่างนี้ครับนี่ดูนะ
หนูทำข้าวอยู่
ดูนี่เห็นไหม ช่างอ้อนกำลังฝึกอยู่เอาเอาทางนู้นตีเอาทางด้ามมันอ่ะ ไม่ใช่เอาทางนี้ทางนี้ทางเอาทาง กลับทางมัน เออนี่วิธีนวดข้าวของช่างอ้อนนะครับเอาก็ตีไปไกลๆหน่อยตีไปไกลๆหน่อย
โอ้ยเจ็บ อาเจ็บอ่ะ
ตีให้มันโดนนี่ตีให้มันโดนข้าวนะเอาตีไปทางนู้นวะ อย่าให้มันโดนอย่าให้มันมาโดนไม้กัน เขานวดอย่างนี้ นี่เสร็จแล้วเราก็ดู วิธีการยงข้าวคือข้าวมันมีน้อย เอาขอนี่เกาะอย่างนี้ เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าไม้ขอฉายนะครับนี่สมัยโบราณเนี่ย ขอฉายเขาเรียกว่าเกาะข้าวขึ้นมา ทำให้เด็กดูเด็กจะได้เรียนรู้ว่าการนวดข้าวสมัยโบราณมันไม่มีรถเกี่ยว นี่มันก็นวดล่วงเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ย นี่ ดูนะครับเราก็เขี่ยมันออกมาอย่างนี้นี่ นี่มันก็ร่วงดีเหมือนกันนี่เอา นี่เห็นไหม เห็นไหมมันก็ร่วงออกเห็นไหม โดยเราเตอร์เป็นผู้ผู้จัดการใช่ไหม แล้วก็โควิดเสื้อเหลือง เสื้อแดงสอนลูกหลานคือช่างอ้อนนี่ครับนี่ สอนให้นวดข้าว นวดข้าวให้เป็นอ้าวตีต่อ นี่แล้วก็นวดอย่างนี้ ตีตีอย่างนี้ดูดูช่างอ้อนจะตี นี่ นี่มันจะร่วงของมันเอง เห็นไหมครับ
โอ้ย
นี่ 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 ทำอย่างนี้
ตัวนี้มันตีไม่ได้
อ้าว ตีทีละอันตีคนละที
โอ้จะตีอย่างนี้อ่ะ
นี่ดูจะตีให้ดูช่างอ้อนอ้าวช่วยกัน นี่
ได้ต้องใช้ด้วย
นี่ทำอย่างนี้ ครับอันนี้เป็นวิธีการนวดข้าวแบบโบราณโดยที่ไม่มีรถเกี่ยว ไปเกี่ยวมาสดๆก็นวดได้ นี่ ตีตีอย่างนั้นแหละตีเลย ตีข้าวเนี่ยนวดนวดเร็ว เคาน์เตอร์ถือไม้ไปทำไมล่ะเอ้าตีมาเออนะ นี่แล้วก็ตีนเตะอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
นี่ เอานวดเลย
เอาไปหาไม้ก่อนนะคุณออน
อืม เออไปหามาไม้สั้นๆหน่อย เออนะไปหามาทางบ้านยายงัดนะ นี่ ตีอย่างนี้นี่ อ้าวเราเตอร์เป็นคนนวดตี เออนะถ้าชาว เอฟ ซี เห็นว่าช่างอ้อนทำนาแบบนี้ ไปเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวมาเอง แล้วก็ใช้เด็กเป็นตัวนวด นี่วิธีนวดข้าวแบบแบบโบราณ ครับ ครับนี่ ดูนะครับมัน
เอ้ ย
ต้องเอามันออกมาอย่างนี้ อ่า นี่เห็นไหมครับเป็นวิธีนวดข้าวแบบแผนใหม่ แผนใหม่ที่เขาทำกันเราฝึกให้ลูกหลานมันรู้จัก ว่า เราเตอร์จะต้อง อยู่กับปู่อ้อนต้องต้องนวดข้าวแบบนี้ใช่ไหม
จ้า
เอาพูดหน่อยพ่อกุ้งครับ
ขอบคุณครับ
ผมกำลังนวดข้าวทำนาเป็นแล้ว
หนูทำไปแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ให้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 พ่อกุ้งซื้อนาให้สักทุ่งหนึ่ง
ให้เธอก็ ขี่มาสักกล้องหนึ่ง
เออจะได้เอามาไว้เกี่ยวข้าว
จะได้โอ้ยเกี่ยวข้าว
ครับอันนี้เป็นการฝึกเด็กให้นวดข้าวเป็นนะครับ
อันนั้นมันคือปืน
อ่านั่นแหละ
ปืนเลย ขอ
อ้าว
หน่อยนะ
อ้าวอ่า อืม เออเราเตอร์มาแล้วเอา เอามานวดเอามานวด เป็นวิธีการนวดข้าวแผนใหม่เอาตี ครับนี่เราเตอร์เขาก็มานวดด้วยช่วยด้วย นี่ครับตีอย่างนี้แหละครับเมื่อสมัยก่อนดึกดำบรรพ์ไม่มีรถไถไม่มีรถเกี่ยวไม่มีรถนวด เขาจะเกี่ยวข้าวมาแล้วเขาก็มานวดแบบนี้
เหมือนกันเลย
เสร็จแล้วเขาก็
ปัง
ดู ดูวิธีนวดแล้วมันจะดีอย่างนี้นี่ นี่มันจะร่วงดีเห็นไหมครับนี่กวาดมา นี่ นี่คือมันเป็นเม็ดแล้ว ดูนะครับเอาเอาไอ้ส่วนที่มันไม่ดีมามารวมกัน ครับนี่ เอาเราเตอร์นวดต่อ เออ นวดต่อนี่ครับ เมื่อมันนวดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ขยับไปเรื่อยไปเรื่อย ทีละนิดทีละหน่อย อย่างนี้แหละครับนี่
ขอเอาปืน
นี่
ขอเอาปืนไปหน่อย
นี่ นี่ ดูนะครับนี่มันก็
ปูปูจะเอา จะเอาปืนไป
เอาไม่เอาไปไม่ได้เอาไว้นวดข้าว
ไว้นวดข้าว
อ่า ครับนี่ ไว้นวดข้าวแบบนี้ เออนะนวดอย่างนั้นแหละ อ่า นวด นวดให้มัน มันฟาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ร่วงไปเองมันครับ นี่นะครับวิธีการนวดข้าวของช่างอ้อน นี่เห็นไหม อ้าวพอแล้วตอนนี้ยืนขึ้นมายืนทางนี้มายืนทางข้าวนี่ ลุกขึ้น
นี่เป็น
ให้โควิดไปยืนตรงนู้นเดินไปเออนะ นั่นคือนวดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเราเตอร์เดินมา เออกลับข้าวโรยขึ้นโรยขึ้นกรอบข้าวขึ้นอันนี้วางไว้เอา
อ้าว
กรอบข้าวขึ้นมาดูนั่นแหละคือข้าวเปลือกที่ผลงานของการนวดแล้ว เราเตอร์บอกกุ้งด้วยบอกซื้อนาให้ด้วยจะทำนาบอกเขา
ที่เราทำมาด้วย
เออบอกพ่อแก้วด้วยปู่แก้ว
แก้ว
เออนี่ตาออนสอนทำนาแล้ว
จะได้สอนทำงานแล้ว
เออขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการสอนให้เด็กรู้จักวิธีการนวดข้าวนะครับ สวัสดีครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ